สวัสดีครับหมอวี Healthy ครับ บางคนที่ต้องการลดน้ำหนักเนี่ยก็จะหาวิธีที่อาจจะไม่ใช่การออกกำลังกาย ไม่ใช่การควบคุมอาหารครับไปสรรหาวิธีแปลกๆออกมาเช่น ไม่กินอะไรเลยครับหรือว่าบางวันเนี่ยกินแค่กาแฟแก้วเดียว แต่คิดว่าคงไม่มีกรณีไหนเนี่ยที่จะลดน้ำหนักโดยการใช้วิธีนี้ครับคือการกินพยาธิเข้าไป ซึ่งเคสนี้เป็นเคสที่เกิดขึ้นจริงครับในประเทศจีน เกิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยเคสนี้เป็นผู้หญิงคนจีนครับอายุ ยี่สิบ ปี วิจัยอันนี้ถูกตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์ที่ชื่อว่า American Society of Tropical Medicine and Hygiene เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับนำเสนอกรณีที่น่าตกใจครับและก็น่าสนใจอย่างมากของคนจีนที่ตั้งใจที่จะบริโภคไข่พยาธิเพื่อลดน้ำหนัก ในกรณีนี้เป็นกรณีที่เป็นอุทาหรณ์ที่สำคัญเลยในการเตือนถึงอันตรายของวิธีลดน้ำหนักที่ผิดวิธี และก็ขาดความเข้าใจทางด้านวิทยาศาสตร์ โดยผู้หญิง ยี่สิบ ปีคนจีนคนนี้ครับอยู่ที่ปักกิ่งประเทศจีน เมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยตัวของเธอเนี่ยมีน้ำหนักตัวถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม แล้วก็มีความกังวลเกี่ยวกับรูปร่างตัวเองอย่างมากเลยครับมีความเครียดเรื่องน้ำหนักตัวทำให้ไปค้นข้อมูลครับแต่ก็ไม่รู้ว่าไปค้นอีท่าไหนเจอวิธีการลดน้ำหนักในออนไลน์ มีการให้ข้อมูลว่าถ้ามีการกินไข่พยาธิตืดวัวเนี่ยหรือที่เรียกว่า Taenia saginata ครับ อาจทำให้น้ำหนักเนี่ยลดลงได้ แล้วก็มีความเชื่อครับว่าพยาธิตัวนี้จะฟักตัวในกระเพาะอาหาร แล้วก็แย่งสารอาหารในลำไส้ทำให้ร่างกายเนี่ยผอมลงโดยไม่ต้องลดอาหารหรือว่าออกกำลังกาย หลังจากศึกษาข้อมูลแบบผิดๆแบบนี้เสร็จครับ ตัดสินใจซื้อครับไข่พยาธิตืดวัว ในรูปแบบของแคปซูล ตามรายงานเนี่ยบอกว่าหลังจากซื้อมาแล้วครับก็มีการกินเนี่ยแคปซูลที่มีพยาธิตืดวัวเนี่ยครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับจำนวน สอง แคปซูล ผลปรากฏว่าหลังจากนั้นครับประมาณ สี่ เดือนเนี่ยน้ำหนักตัวลดลงไปมากกว่า ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัมครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยรู้สึกว่ายังไม่พอใจ จึงตัดสินใจกินแคปซูลเพิ่มอีก หนึ่ง เม็ดเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่หลังจากกินแคปซูลไข่พยาธิครั้งที่สองไปเนี่ยไม่นานเนี่ยคนไข้เนี่ยเริ่มมีอาการผิดปกติไปครับโดยวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เริ่มมีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงครับมีอาการคลื่นไส้อาเจียน จึงตัดสินใจไปโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ซึ่งในการตรวจครั้งแรกนี้ครับหมอได้ทำการตรวจเข้าอุโมงค์ครับในการตรวจ ซี ที สแกนที่สมองและก็ช่องท้อง เพราะว่าคนไข้เนี่ยนอกจากมีอาการปวดหัวแล้วเนี่ยยังมีการคลื่นไส้อาเจียนและบอกว่าปวดท้องด้วย แล้วก็มีการเจาะตรวจน้ำไขสันหลังแต่ไม่พบความผิดปกติใดๆ คนไข้เนี่ยปฏิเสธการตรวจด้วยเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ เนื่องจากเหตุผลที่บอกว่ามีปัญหาทางด้านการเงินครับ ซึ่งการตรวจวินิจฉัยในการทำเข้าอุโมงค์ก็จะมี สอง แบบที่ตอนแรกทำคือ ซี ที Brain คือการเข้าอุโมงค์ แต่ ปกติครับการทำ เอ็ม อาร์ ไอ Brain เนี่ยการตรวจด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยจะมีลักษณะที่เห็นเนื้อเยื่อได้ชัดเจนมากกว่าการทำ ซี ที Brain ครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีถุงน้ำที่บริเวณสมองเยอะๆเนี่ยการทำ ซี ที Brain เนี่ยอาจจะเห็นได้ ซึ่งในกรณีที่ถุงน้ำมีปริมาณไม่มากแล้วก็เพิ่งเริ่มเป็นเนี่ยต้องมีการทำ เอ็ม อาร์ ไอ ครับหรือมีการเข้าอุโมงค์โดยการใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะมีความแม่นยำมากกว่าการทำ ซี ที Brain ในตอนนั้นได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคไข้สมองอักเสบจากไวรัสและมีภาวะความดันในกะโหลกศีรษะเนี่ยสูงครับหลังจากทำการรักษาแล้วเนี่ยอาการของเธอเนี่ยดีขึ้นสามารถกลับบ้านได้ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับยังไงก็ตามเนี่ยหลังจากออกจากโรงพยาบาลไม่นานครับก็มีอาการปวดศีรษะอีกแล้วครั้งนี้เป็นมากขึ้นแล้วก็ทิ้งระยะเวลาไปนานครับจนถึงวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยมีอาการปวดศีรษะแบบเรื้อรังและก็รุนแรงนอกจากนี้มีอาการปวดท้องแบบมากขึ้นด้วยครับจึงกลับไปที่โรงพยาบาลเดิมอีกครั้งและครั้งที่สองนี้ครับหมอได้ทำการตรวจอย่างละเอียดและที่สำคัญคนไข้เนี่ยยอมบอกและข้อมูลเกี่ยวกับการกินไข่พยาธิเพื่อลดน้ำหนักหมอจึงสามารถวินิจฉัยว่าเธอเป็นโรคพยาธิตัวตืดครับเพราะว่าการตรวจและน้ำไขสันหลังเนี่ยต้องตรวจหาภูมิคุ้มกันที่เฉพาะต่อพยาธิทำให้การตรวจในครั้งแรกเนี่ยที่คนไข้ไม่บอกก็ไม่สามารถที่จะหาสาเหตุได้จะเห็นได้ว่าการให้ประวัติที่ชัดเจนเนี่ยก็มีผลสำคัญในการรักษาเช่นกันและที่สำคัญครับจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าที่เธอกินเข้าไปเนี่ยไม่ใช่พยาธิตืดวัวครับแต่เป็นพยาธิตืดหมูซึ่งมีความรุนแรงและก็อันตรายมากกว่าพยาธิตืดวัวอย่างมากพยาธิตืดหมูอันตรายกว่าตืดวัวเพราะสามารถติดเชื้อได้สองทางทางตรงคือกินเนื้อหมูที่ปรุงไม่สุกหมูกินอาหารหรือว่าน้ำที่ปนเปื้อนพยาธิเข้าไปไข่ก็จะฟักเป็นตัวอ่อนอยู่ในลำไส้หมูแล้วไชเข้าสู่กระแสเลือดไปฝังตัวเป็นถุงน้ำในกล้ามเนื้อที่เรียกว่าพยาธิเม็ดสาคูจะอยู่ที่กล้ามเนื้อและอวัยวะต่างๆของหมูครับลักษณะของพยาธิเม็ดสาคูเนี่ยเวลาไปตลาดบางคนน่าจะเคยเห็นครับเป็นถุงเล็กๆสีขาวขุ่นถ้าในตัวที่โตเต็มวัยครับขนาดง่ายๆเลยครับก็ประมาณเท่าหัวเข็มหมุดครับหรือเท่ากับขนาดเม็ดถั่วเขียวกินเนื้อหมูที่ปรุงไม่สุกมีเนื้อหมูที่เป็นเม็ดสาคูอยู่ทำให้พยาธิตัวตืดในลำไส้เนี่ยเจริญเติบโตได้เรื่อยๆครับโดยความยาวเนี่ยอาจจะวัดยาวได้ถึง สองถึงเจ็ด เมตรครับและมีปล้องมากถึง หนึ่งพัน ปล้องแต่ละปล้องเนี่ยมีไข่มากกว่า ห้าหมื่น ฟองครับและที่สำคัญเนี่ยอาจมีชีวิตอยู่ในลำไส้เราได้ถึงประมาณ สามสิบ ปีซึ่งโดยทั่วไปครับพยาธิตัวตืดในลำไส้เนี่ยหลังจากที่เรากินเนื้อหมูที่ปรุงไม่สุกแล้วเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนที่จะทำให้พยาธิตัวตืดในลำไส้เนี่ยโตเต็มวัยซึ่งพยาธิตัวเต็มวัยจะเกาะติดกับผนังลำไส้เล็กและก็มีการแพร่พันธุ์อย่างต่อเนื่องในลำไส้และก็จะปล่อยไข่พยาธิออกมาทางอุจจาระซึ่งสามารถแพร่กระจายเชื้อและก่อให้เกิดการติดเชื้อทางอ้อมได้ครับถ้ามีการขับถ่ายออกมาแล้วเนี่ยสุขลักษณะไม่ดีเนี่ยมีการปนเปื้อนเข้าไปที่ผักผลไม้นะครับล้างไม่สะอาดหรือแม้กระทั่งเนี่ยล้างมือหลังจากเข้าห้องน้ำหรือก่อนกินอาหารเนี่ยไม่ดี โดยเมื่อกินไข่พยาธิไข่เนี่ยจะเข้าสู่ทางเดินอาหาร แล้วก็ถูกย่อยที่กระเพาะอาหารโดยเอนไซม์เปปซินครับทำให้เปลือกไข่เนี่ยแตกตัวออก ซึ่งจะมีตัวอ่อนอยู่ภายในไข่หลุดออกมาครับตัวอ่อนที่หลุดออกมาเนี่ยจะใช้ตะขอเล็กๆ ใช้ทะลุลำไส้เข้าสู่ระบบหลอดเลือดและท่อน้ำเหลืองตัวอ่อนเนี่ยจะถูกพาไปตามกระแสเลือด และสามารถฝังตัวในอวัยวะต่างๆ กล้ามเนื้อ ผิวหนัง ตา และสมอง โดยตัวอ่อนเนี่ยจะสร้างถุงน้ำที่เรียกว่าซีสรอบตัวเพื่อป้องกันการทำลายจากภูมิคุ้มกันของคน นอกจากนี้ครับหากตัวอ่อนเนี่ยเดินทางไปถึงสมอง ก็จะมีการฝังตัวในเนื้อเยื่อสมอง และสร้างถุงน้ำซึ่งเป็นสาเหตุของโรค neurocysticercosis คือเป็นภาวะที่ตัวอ่อนของพยาธิตืดหมูเนี่ยฝังตัวในสมอง หรือระบบประสาทส่วนกลางทำให้เกิดอาการทางระบบประสาทอย่างที่คนจีนเป็นครับมีการปวดศีรษะอย่างมาก อาจจะมีการคลื่นไส้อาเจียนด้วยเพราะว่าแรงดันในกะโหลกเพิ่มขึ้นครับมีอาการชักได้ แล้วที่สำคัญครับอาจจะรุนแรงอาจจะรุนแรงทำให้เป็นอัมพาตและก็เสียชีวิตได้ ในขณะที่พยาธิตืดวัวเนี่ยไม่สามารถสร้างภาวะนี้ได้ครับเนื่องจากตัวอ่อนของพยาธิตืดวัว ไม่สามารถเจริญในเนื้อเยื่อของมนุษย์ได้ ต้องติดเชื้อผ่านการกินเนื้อวัวดิบเท่านั้น พยาธิตืดหมูจึงมีความอันตรายมากกว่า ตัวอ่อนเนี่ยสามารถฝังตัวในสมองหรืออวัยวะสำคัญได้ โดยหากเป็นลักษณะที่มีการแพร่กระจายไปที่สมอง ปกติระยะเวลาเนี่ยที่ตั้งแต่การกินเข้าไปครับถึงมีการที่พยาธิใช้เข้าไปแล้วก็ไปสร้างถุงน้ำที่สมอง อาจจะใช้เวลาหลายสัปดาห์ถึงหลายเดือน โดยปกติการตรวจวินิจฉัยพยาธิตืดหมูเนี่ยสามารถทำได้หลายวิธีขึ้นอยู่กับว่าการติดเชื้อและความรุนแรงของโรคเป็นอย่างไรครับ กรณีแรกคือมีการตรวจอุจจาระเนี่ยไปหาไข่พยาธิหรือว่าปล้องพยาธิที่หลุดออกมาครับกับในอุจจาระ ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีพื้นฐานที่ง่ายและรวดเร็ว สามารถในการวินิจฉัยพยาธิตัวเต็มวัยในลำไส้ได้ง่าย กรณีที่สองครับการตรวจเลือดการหาสารภูมิต้านทานหรือเรียกว่าแอนติบอดีที่ร่างกายสร้างขึ้นเพื่อตอบสนองต่อการติดเชื้อในพยาธิกรณีนี้ครับจะใช้ในกรณีของเคสของผู้หญิงคนจีนที่เป็น ซึ่งสงสัยว่ามีการติดเชื้อที่เป็นแบบแพร่กระจายครับต่อมาเนี่ยการตรวจที่เรียกว่าถ่ายรังสีครับก็จะมีการตรวจตามอวัยวะต่างๆ เช่น ถ้าเป็นการตรวจการทำอัลตราซาวด์ครับก็จะดูว่ามีการฝังตัวที่กล้ามเนื้อหรือว่าภายในหรือเปล่า ซึ่งการตรวจวินิจฉัยในการทำเข้าอุโมงค์ก็จะมี สอง แบบครับ ซี ที Brain คือการเข้าอุโมงค์ ถ้ามีถุงน้ำที่บริเวณสมองเยอะๆเนี่ยการทำ ซี ที Brain เนี่ยอาจจะเห็นได้ ซึ่งในกรณีที่ถุงน้ำมีปริมาณไม่มากแล้วก็เพิ่งเริ่มเป็นเนี่ยต้องมีการทำ เอ็ม อาร์ ไอ ครับหรือมีการเข้าอุโมงค์โดยการใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า จะมีลักษณะที่เห็นเนื้อเยื่อได้ชัดเจนมากกว่า เดี๋ยวกลับมาที่เคสผู้หญิงคนจีนครับ เธอได้รับการรักษาโดยยาที่เรียกว่าอัลเบนดาโซน แล้วก็ยาพาซิควันเทลครับ เป็นเวลา สิบ วันต่อรอบ รวมทั้งหมดเนี่ยสี่รอบ การรักษาโรคพยาธิตืดหมูในระยะที่ตัวอ่อนแพร่กระจายไปที่อวัยวะต่างๆเนี่ยมีความซับซ้อนอย่างมากครับ และก็ต้องใช้เวลาหลังการรักษาอย่างยาวนานเลย ซึ่งต้องให้ยากดภูมิคุ้มกันที่เรียกว่าสเตียรอยด์ด้วยครับในกรณีที่มีการแพร่กระจายไปที่สมอง และสุดท้ายแล้วครับซีสต์ส่วนใหญ่ในร่างกายของเธอเนี่ยหายไป แล้วก็สุขภาพกลับมาเป็นปกติภายใน สาม ปี โดยปกติ หากมีพวกถุงน้ำเนี่ยที่ขึ้นไปที่บริเวณสมองแล้วครับถ้าเราไปกินยาถ่ายพยาธิก่อนการให้ยากดภูมิคุ้มกันเนี่ยอันนี้อันตรายมากๆเพราะทำให้ซีสต์ที่อยู่ในสมองเนี่ยมีการตายนะครับแล้วก็มีการอักเสบอย่างรุนแรงซึ่งส่งผลเสียอาจจะถึงเสียชีวิตได้เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครมีอาการผิดปกติครับปวดหัวอย่างมากมีอาเจียนนะครับอันนี้ต้องไปพบแพทย์เพราะว่าการรักษาจะไม่ใช่เฉพาะการกินยาหรือว่าการถ่ายพยาธิเท่านั้นจริงๆแล้ววิธีการป้องกันการติดเชื้อพยาธิเนี่ยอันนี้ก็ทำได้ไม่ยากครับโดยการปรุงอาหารให้สุกทั่วถึงเนื้อหมูเนื้อวัวและเนื้อสัตว์อื่นๆโดยใช้ความร้อนเนี่ยที่สูงกว่า เจ็ดสิบ องศาเพื่อฆ่าไข่พยาธิและก็ตัวอ่อนของพยาธิที่สำคัญครับหลีกเลี่ยงการกินอาหารดิบหรือกึ่งสุกกึ่งดิบเช่นพวกลาบพวกก้อยพวกแหนมครับแล้วก็ต้องล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่และก็น้ำสะอาดทุกครั้งก่อนรับประทานอาหารหลังเข้าห้องน้ำและที่สำคัญต้องล้างผักและผลไม้ก่อนการกินให้สะอาดเพื่อป้องกันการปนเปื้อนของไข่พยาธิหากใครมีความเสี่ยงเช่นชอบกินเนื้อดิบๆควรตรวจสุขภาพประจำปีแล้วก็มีการตรวจอุจจาระเป็นประจำเพื่อค้นหาการติดเชื้อพยาธิโดยสรุปการกินไข่พยาธิเพื่อลดน้ำหนักไม่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่น่าเชื่อถือมารองรับวิธีนี้ที่จะบอกว่าช่วยลดหุ่นได้แต่ร่างกายเนี่ยที่มีการติดเชื้อพยาธิตัวตืดลำไส้แล้วเนี่ยจะก่อให้เกิดอันตรายอย่างรุนแรงครับอย่างเช่นเคสนี้เลยครับอันดับแรกเกิดเลยน้ำหนักตัวที่ลดไปเนี่ยเกิดจากการขาดสารอาหารเนื่องจากพยาธิเนี่ยแย่งอาหารเราไปอันที่สองอาจเกิดปัญหาลำไส้อุดตันแล้วก็พยาธิอาจไชทะลุลำไส้ทำให้เกิดเยื่อบุช่องท้องอักเสบตัวอ่อนของพยาธิเนี่ยอาจเข้าไปอยู่ที่บริเวณกล้ามเนื้อทำให้ปวดเมื่อยแล้วก็ที่สำคัญครับหากเข้าไปที่ตาตาก็จะบอดได้หรือเข้าไปที่สมองเนี่ยทำให้เกิดการเสียชีวิตได้เช่นกันหากต้องการลดน้ำหนักแล้วก็มีสุขภาพที่ดีไปด้วยนะครับหุ่นดีด้วยเนี่ยต้องทำสามพฤติกรรมครับการควบคุมอาหารการนอนหลับพักผ่อนแล้วก็การออกกำลังกายแบบสม่ำเสมอนอกจากนี้ยังมีวิธีการอื่นในการช่วยการคุมอาหารลดน้ำหนักด้วยครับเช่นการทำ ไอ เอฟ ก็คือว่าการอดอาหารและก็การกินอาหารเป็นช่วงๆมีผลในแง่ของการลดน้ำหนักเนื่องจากเป็นการควบคุมให้มีช่วงที่เราหยุดกินอาหารและก็มีช่วงที่เรากินอาหารส่งผลดีต่อฮอร์โมนและก็มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาหารไปในทางที่ดีขึ้นอีกด้วยคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับเป็นเคสแปลกๆที่มีคนทำจริงๆโดยเราพบว่าคนไข้ที่เป็นโรคพยาธิตืดหมูเนี่ยครับทั่วโลกเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยมีคนติดเชื้อมากกว่า สองล้านคนเลยนะโดยเฉพาะประเทศด้อยพัฒนาหรือประเทศที่กำลังพัฒนาพบว่าอัตราการเสียชีวิตเนี่ยต่อปีไม่ใช่น้อยๆประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น คนต่อปีเพราะฉะนั้นแล้วการป้องกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับไม่ว่าจะเป็นการกินเนื้อสัตว์ทุกอย่างเนี่ยต้องปรุงให้สุกมากกว่า เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสครับก่อนกินอาหารหลังเข้าห้องน้ำเนี่ยต้องล้างมือฟอกสบู่ให้สะอาดและที่สำคัญครับพืชผักผลไม้ทุกอย่างหลังจากซื้อมาแล้วเนี่ยก่อนกินทุกครั้งต้องล้างให้สะอาดเช่นกันวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับสุดท้ายเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็น้องหมีขาวด้วยครับที่ วันนี้ก็ นอนอีกแล้วนะ นอนอย่างเดียวเลย ตื่นสิ ตื่นไม่ตื่น โดยการกดไลค์ กดติดตามและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่ง หากมีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้มาชมก่อนใครเลย วันนี้ก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วก็ขอสวัสดีวันสงกรานต์ด้วยครับ ขอให้ทุกท่านเนี่ยมีความสุขคิดหวังสิ่งใดให้สมหวังทุกอย่างครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางไปที่จุดหมายเนี่ยอย่างปลอดภัยทุกคนครับ วันนี้ก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ